Ford Everest Wildtrak ต่างจาก Ford Ranger Wildtrak ที่จุดใดบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ แน่นอนว่าทั้งสองคันนี้มีหน้าตาที่เหมือนกัน และมีการตกแต่งภายนอกกับภายในแบบเดียวกันทั้งหมด นั่นทำให้ทั้งสองคันดูเหมือนจะเป็นรถที่ใช้อุปกรณ์เดียวกันทุกส่วน แต่ความจริงแล้วทั้ง Ford Everest Wildtrak และ Ford Ranger Wildtrak ล้วนมีจุดสังเกตที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาไปสำรวจจุดสังเกตที่ชัดเจนที่สุด โดยอ้างอิงจากสเปคไทยนะครับ หลักๆจะมีความแตกต่าง 5 อย่างดังนี้ 1. หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่สำหรับ Ford Everest Wildtrak มีขนาด 12.4 นิ้ว ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak มีขนาด 8 นิ้ว 2. หลังคา Panoramic Moon Roof มีเฉพาะใน Ford Everest Wildtrak เท่านั้น ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak ไม่มี 3. เครื่องยนต์สำหรับ Ford Everest Wildtrak เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร Turbo Diesel V6 4. ระบบขับเคลื่อนสำหรับ Ford Everest Wildtrak นั้นเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time และข้อสุดท้ายนั่นก็คือระบบช่วงล่างสำหรับ Ford Everest Wildtrak ใช้ช่วงล่าง Watt Link พร้อม coil spring กับ Shock Absorber แบบ Twin Tube ในขณะที่ Ford Ranger Wildtrak ใช้ช่วงล่างแหนบปกติพร้อม Shock Absorber แบบ Monotube ครับ